อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูสินั่นใคร จากท่านประธานกลายมาเป็นยาจก นี่เธอยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งแล้วน่ะ
Lovely Kids Thailand
สวัสดีครับคุณลูกหมู พวกเราเป็นตัวแทนคณะกรรมการของบริษัทนะครับ
พวกเราได้ตรวจสอบว่าคุณลูกหมูได้ทำการทุจริตและโกงบริษัทจริง
คุณลูกหมูจึงต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งประธานบริษัทจนกว่าคดีจะคลี่คลายครับ
แต่ถ้าในระหว่างนี้คุณลูกหมูมีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าคุณลูกหมูไม่ได้เป็นคนทำสามารถเอามายื่นพวกเราได้นะครับ
ใช่ครับ พวกเราจะพิจารณาอีกทีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ออกไปได้ซะก็ดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียใจด้วยนะคะท่านประธาน
คุณปานัน คุณมีอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่จะเข้ามาแสดงความยินดี ที่ท่านประธานโดนปลดจากตำแหน่ง
อย่ามาประชดประชันฉันเลยคุณปานัน แล้วอีกอย่างฉันก็แน่ใจด้วยว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ
อ๋อเหรอคะ หลักฐานก็เห็นอยู่ชัดๆ ยังไงยังไงท่านประธานก็คงไม่พ้นตารางหรอกค่ะ ขอตัวนะคะ
ฮัลโหลวัน ใช่ ฉันถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนทำ แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็คงต้องรอให้ความจริงมันปรากฏแหละ ขอบใจนะวันที่เป็นห่วงกัน จ้ะ อันนี้ก็สำคัญ อันนี้
อุ๊ยสายแล้ว หัวหน้าจะว่าไหมเนี่ย เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะรปภใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ สำนักงานใหญ่ส่งมา แล้วคุณเป็น
ฉันชื่อลูกหมูจ้ะ
คุณลูกหมู ลูกหมู อ๋อ คุณลูกหมูประธานบริษัทใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หรอก ก็แค่เคยเป็นน่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันถูกปลดแล้ว
โดนปลดเหรอคะ แล้วทำไมถึงโดนปลดล่ะคะท่านประธาน
เขาหาว่าฉันโกงเงินบริษัทน่ะ
แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะคะ เออไม่เป็นไรนะคะ ยังไงหนูก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบใจจ้ะ แล้วเธอชื่ออะไรเนี่ย
หนูรปภอามี่ มีอะไรให้หนูช่วย บอกหนูได้เลยนะคะ
จ้า ชื่ออามี่เนาะ อืม งั้นเธอมาทำงานของเธอเถอะ
ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูสินั่นใคร จากท่านประธานกลายมาเป็นยาจก ชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะคะ จะว่าไปสวรรค์ก็เหมือนจะเข้าข้างฉันนะ จากคนที่ฉันไม่ชอบหน้าในวันนั้น วันนี้ตกอับยิ่งกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า
นี่คุณคะ ไม่มีใครคอยสั่งคอยสอนเหรอคะ ว่าคนล้มอย่าข้าม
นี่ แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย อยากโดนด้วยเหรอ เยรปภ
ฉันกำลังปกป้องท่านประธานอยู่ค่ะ
นี่เธอยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งแล้วน่ะ
รู้ค่ะ แต่นั่นมันก็เป็นแค่ชั่วคราวไม่ใช่เหรอคะ รอคดีเสร็จเมื่อไหร่ ท่านประธานจะต้องได้รับความเป็นธรรมแน่นอนค่ะ
เฮ้ยหรอ ฉันจะรอดูแล้วกันนะ ไปละ ไม่อยากเสียเวลากับพวกยาจก ฮัลโหลค่ะ คุณธนบูลเอกสารที่ป้านันแอบเอาไปให้ ลายเซ็นเหมือนมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ยายลูกหมูก็โดนปลดเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณธนบูลก็เตรียมรับตำแหน่งได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมป้านันคนนี้ด้วยนะคะ คุณธนบูลค่ะ สวัสดีค่ะ แค่ปลอมลายเซ็นแค่นี้ นอกจากจะได้เงิน คงได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีก <laughs> เรานี่ฉลาดจริงๆเลยปานัน
หืมหลายจริงๆเลยยายคนนี้ คุณลูกหมูเลี้ยงงูพิษไว้ในบริษัทจริงๆด้วย ไม่มีแฮะ
เธอทำอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะ พอดีเห็นของตกอะค่ะ เลยจะเก็บใส่ไว้คืนให้ค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกฉันก่อน ทีหลังถ้าเห็นว่าของตกก็วางไว้บนโต๊ะสิ อย่ามายุ่งกับลิ้นชักฉัน
ค่ะ ขอโทษค่ะ
ออกไปได้แล้วไป ยังอยู่ครบดี เกือบไปละ
ท่านประธานคะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ท่านประธาน ยังจะมาเรียกฉันท่านประธานอยู่อีก
ช่างมันเถอะค่ะ หนูจะเรียกท่านประธานนี่แหละ ว่าแต่เย็นนี้ท่านประธานว่างไหมคะ
อืม ว่างสิ ฉันเก็บของเสร็จแล้ว เธอมีอะไรเหรอ
หนูจะชวนท่านประธานไปกินข้าวนะคะ ไปฉลองกัน
ฉลอง ฉลองอะไรของเธอ ฉลองที่ฉันโดนปลดหรือยังไง
ไม่ใช่หรอกค่ะ เดี๋ยวท่านประธานก็รู้เองแหละ
บอกฉันเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
นี่พวกเธอสุมหัวอะไรกัน ที่นี่ไม่ใช่ตลาดนะ
ไปทานที่ร้านหน้าปากซอยดีไหมคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ
นี่ เธอกล้าเมินฉันเหรอยายรปภ
หนูไม่ได้เมินนะคะ หนูแค่ไม่ได้ให้ค่ากับพวกงูพิษ
นี่เธอพูดอะไรอ่ะยายรปภบ้า อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของแก ก็อย่าสอดรู้สอดเห็นให้มันมาก เดี๋ยวจะตกงานเอาซะเปล่าๆ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ว่าใครจะได้ตกงาน
ใจเย็น
ท่านประธานหนูไม่เอาคุณไว้แน่ค่ะ
โอ๊ยยายประธานยาจกนี่เหรอ จะทำอะไรฉันได้ แค่ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
ค่ะ รอดูแล้วกันนะคะ
จ้า แม่รปภปากดี
คุณปาหนันนี่มันเรื่องอะไรกัน คลิปเสียงคลิปนี้มันหมายความว่ายังไง
คลิปเสียงอะไรกันคะคุณนุก
คุณลองฟังดูเองแล้วกัน
ฮัลโหลค่ะคุณธนบูล เอกสารที่ปานันแอบเอาไปให้ลายเซ็นเหมือนมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ยายลูกหมูก็โดนปลดเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณจะอธิบายเรื่องนี้ไงครับ คุณปาหนัน
ป้าหนันไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณนุก
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ถ้าตั้งใจมันคงจะมากกว่านี้สินะคะ
คุณเตรียมไปแก้ตัวในชั้นศาลได้เลยนะครับ คุณปาหนัน และผมจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการ เพื่อทวงความยุติธรรมให้คุณลูกหมูนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณนุก
คราวนี้คุณลูกหมูก็พ้นผิดจริงๆแล้วนะครับ
ดีใจด้วยนะคะท่านประธาน คุณปาหนัน คุณเตรียมรับผลกรรมที่คุณทำไว้ได้เลยค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คือหนูโดนสั่งมาอีกทีค่ะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ ขอโทษค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand